สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อกั้งเจ้าจริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะคะ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาค่ะ ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้ปล่อยสินเชื่อเสริมพลังฐานราก แล้วก็สินเชื่ออุปโภคบริโภคค่ะ ซึ่งตรงกับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็มีหลายๆท่านค่ะ ได้รับการอนุมัติวงเงินนะคะ ซึ่งวงเงินเสริมพลังฐานรากนั้นอยู่สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท แล้วก็สินเชื่ออุปโภคบริโภควงเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็นับตั้งแต่วันที่อนุมัติวงเงินนะคะจนถึงเดือนนี้ก็เป็นการปลอดชำระเงินต้นและดอกเบี้ย หก งวดแรกใช่ไหมคะ เดือนสิงหาคมก็ถึงงวดกำหนดที่จะต้องชำระเงินคืนทางธนาคารแล้วค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีแอปพลิเคชัน MyMo เป็นแอปโอนเงินของทางธนาคารออมสินนะคะ ก็สามารถเข้าเช็ครายละเอียดได้เลยค่ะ เขาก็จะมีแจ้งรายละเอียดไว้หมดนะคะ ว่าวันไหนที่เราได้รับเงินนะคะ ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะคะ มีเงินต้นเท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ วงเงินสินเชื่อวันที่เริ่มสัญญา แล้วก็จะเป็นค่างวดนะคะ ค่างวดเท่าไหร่ที่จะต้องชำระคืนกับทางธนาคารค่ะ ก็ใครนะคะที่มีแอปพลิเคชัน MyMo สามารถกดชำระผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปติดต่อธนาคารให้ยุ่งยากค่ะ ตรงตรงนี้นะคะก็สร้างความสะดวกสบายให้กับลูกค้าของทางธนาคารออมสินทุกคนค่ะ หากท่านไหนนะคะอยากจะสอบถามข้อมูลทางด้านใดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะขอสินเชื่อเพิ่มเติมนะคะ กับทางธนาคารออมสินเขาก็ยังมีสินเชื่อสู้ภัยโควิดอยู่นะคะ สามารถขอสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังมีโครงการอยู่จนถึงสิ้นปีเลยค่ะ ตอนนี้การพิจารณาสินเชื่อนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าทางธนาคารนั้นใช้หลักเกณฑ์อะไรมาพิจารณาค่ะ แต่ก็มีบางท่านผ่านการพิจารณาบางท่านไม่ผ่านการพิจารณานะคะ ใครที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินค่ะ ก็ลองยื่นผ่านทางธนาคารออมสินดูนะคะ เผื่อจะได้เงินตรงนี้มาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในยามที่เราจำเป็นได้ค่ะ